สำหรับคลิปนี้มาเว้าเรื่องราวของอีหล่าน้อยกับพ่อ พ่อลูกคู่บุญนะคะพี่น้อง คำว่าพ่อลูกคู่บุญนี่อยู่คู่กันมาตั้งแต่อีหล่าน้อยเข้ามาอยู่ในวงการสาวน้อยเพชรบ้านแพงใหม่ๆนะคะ แล้วก็บ่ว่าจะไปไสมาไส พ่อไปลูกก็จะไปนำนะคะ ก็เห็นจะเป็นช่วงหลังนี่ละนะคะพี่น้อง ก็ได้มีการแยกกันทำงานแหน่ เพราะว่าอย่างน้อยพ่อโจเพิ่นก็มีวงสองขึ้นมาอีกนะคะพี่น้อง และแน่นอนที่สุดว่าวงสองเกิดขึ้นมาได้ก็ย้อนว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพง มีอีหล่าน้อยเป็นตัวชูวงนะคะพี่น้อง เฮ็ดให้โด่งดัง และที่สำคัญก็คือบอกว่าดังไปฮอดต่างประเทศเลยทีเดียวนะคะ แล้วที่สำคัญก็คือเฮ็ดให้บ่สามารถที่จะรับงานจากทางเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานได้แบบ 100 เปอร์เซ็นต์ เพราะว่าหยัง มันล้นพี่น้อง คันมาแล้วก็มามื้อเดียวกันจั่งซี้แหมพี่น้องเนาะ ก็เลยเฮ็ดให้บอสโจเพิ่นคิดว่าถ้ามีวงสองขึ้นมา สมมุติว่ามาจับจองวงหนึ่งมื้อนี้ รับไปแล้วหนึ่งเจ้าภาพหนึ่งท่านนะคะพี่น้อง มาอีกมื้อเดียวกันอีก เพิ่นก็สิได้ว่าวงสองก็มี หรือจะจ้างวงสองก็ได้ เอิ้นว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์นั่นเองนะคะพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดให้เกิดวงสองนะคะพี่น้อง นี่คือที่มาที่ไปของสาวน้อยเพชรบ้านแพง มีสาวน้อยหนึ่ง สาวน้อยสองนั่นเองนะคะ และที่สำคัญก็คือสำหรับเรื่องราวของการไปทำการแสดงแต่ละแห่งแต่ละที่นะคะ พ่อแม่แม่ FC ก็ต่างก็ล้วนแล้วแต่บอกเลยว่ามีการไปรออยู่หน้าเวทีนี่แบบล้นหลามซุมื้อนะคะ นับตั้งแต่เปิดฤดูกาลนี้มาแฮงอาญะคักพี่น้อง ต้องบอกว่าอาญะนะคะพี่น้อง ต้องอายาวๆนะคะพี่น้อง เพราะว่าหยัง เพราะว่าหลายอีหลี มื้อคืนนี่ก็จักว่าหลั่งไหลมาแต่ทางใดแน่นะคะ ได้ไปทำการแสดงอยู่ที่วัดท่าเสา อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร ถือว่าเป็นการออนทัวร์ กทม. มื้อสุดท้าย คืนสุดท้าย ส่งอีหล่าน้อยกลับอีสานนั่นเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะคะ สุดยอดอยู่แล้วนะคะ และที่สำคัญก็คือพ่อโจเองก็ไปดูแลเรื่องราวของภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะคะพี่น้อง หรือว่าได้ไปเข้าฉากนำก็บ่จักนำเพิ่นนะคะ เพิ่นเองก็ได้ไปเดินทางไปดูแลภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ แล้วก็เดินทางกลับมาทันพอดีว่าซั่นว่านะคะ ทันตรงใด ทันตรงได้มาถวายผ้าป่ากับทางวัดพร้อมกันพ่อลูกนะคะพี่น้อง ส่วนอีหล่าน้อยเองก็ขึ้นทำการแสดง หอกะลงจากเวทีว่าซั่น พี่น้อง นี่ล่ะคือคำว่าคนดังนะคะ สุดยอดอีหลี บ่อยแต่ลงมาจากเวทีเท่านั้นล่ะพี่น้อง พ่อๆแม่ๆ FC ก็รู้เด้ บอกว่าสิย่างไกลอยู่เด้ว่าซั่น อีหล่าน้อยก็ฟ้าวถอดรองเท้าคิดเบิ่ง พ่อๆแม่ๆ FC บ่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเด้พี่น้อง เท่าที่เห็นอยู่ก็คือผู้ชายเด้ เพิ่นมาเก็บรองเท้าให้อีหล่าน้อย เอาเข้าไปไว้ในเต็นท์ให้ พร้อมกันนี้ก็ครูหมอนก็ไปหารองเท้าส้นต่ำมาให้น้องใส่ เห็นบ่คะ นี่บอกว่าคำว่าเป็นคนดังพี่น้อง แต่อีหล่าน้อยก็บ่ได้ทำตัวบอกว่าน่ารักเหมือนเดิม เอิ้นว่าพ่อฮักเนาะ พ่อๆ แม่ๆ เพิ่นมาอยู่หั่น เพิ่นมารอดูแลอีหล่าน้อย เพิ่นเก็บรองเท้า อีหล่าน้อยก็ก้มไหว้นะคะ พี่น้อง พอพี่หมอนอิงเอารองเท้ามาให้ อีหล่าน้อยก็ก้มไหว้นะคะ พี่น้อง นี่คือมารยาท บอกเลยว่าสุดยอดสำหรับอีหล่าน้อย ต่อจากหั้นพี่น้อง ฟ้าวแล้วบาดนี้ ย่างแล้วบาดนี้พี่น้อง ระหว่างทางย่างไปนี่บอกว่าเป็นเรื่องราวของการป้องกันพี่น้อง เพราะว่าคนหลายเด้ แม่นบ่ล่ะ บอกว่าฝ่ายปกครองเพิ่นก็มาดูแลแบบแน่นขนัดนะคะ พี่น้อง สองคนเพิ่นสิเกาะไหล่กันย่าง เกาะไหล่กันย่างให้เป็นแพไปเลย สุดยอดอีหลีพี่น้อง ถือว่าเป็นการให้อำนวยความสะดวกนะคะ นี่คือบอกเลยว่าสุดยอดของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งอีหลีนะคะ พี่น้อง และพร้อมกันนี้ก็ได้ไปถวายนะคะ ผ้าป่าสามัคคีนะคะพี่น้อง อยู่ร่วมกันนะคะ กับทางวัดท่าเสานี่แหละนะคะ พี่น้องนะคะ พอตาลงเวทีก็ฟ้าวไปอย่างที่เว้าถึงนะคะ พี่น้อง พร้อมกันนี้ก็ไปพร้อมกันกับพ่อ ไปเจอกันอยู่พุ้นนะคะ พี่น้อง ก็ได้ถวายนำกันกับพ่อนะคะ พี่น้อง บอกเลยว่านี่ล่ะคือคำว่าพ่อลูกคู่บุญสุดยอดอีหลีเนาะพี่น้อง บอกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นแต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่บอกว่ามันเป็นเรื่องราวที่หลายผู้หลายคนก็อยากจะเป็นคืออีหล่าน้อย หลายผู้หลายคนนะคะ พี่น้อง บอกเลยว่าบ่แม่นเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นง่ายๆ แม่นบ่ล่ะคะ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วสำหรับคนดัง นี่เอิ้นว่าซุปตาร์น้อย มีแต่คนอยากตุ้มอยากหุ้ม แม่นบ่พี่น้อง คิดเบิ่งเอาว่าเรื่องราวของการที่มาเป็นคนดังนี่มันบ่แม่นแนวง่ายพี่น้อง เท่าที่สังเกตนะคะ พี่น้อง และแน่นอนที่สุดอีหล่าน้อยเองก็บ่เคยขาดตกบกพร่องแต่อย่างใดนะคะ เพราะการเป็นคนดังนี่เนาะพี่น้องเนาะ เอาว่าคือจั่งอีหล่าน้อย ยิ่งอายุก็บ่ทันได้หลายนะคะ พี่น้อง ตอนนี้บอกเลยว่าให้ตั้งอกตั้งใจเลยนะคะ สำหรับบ่ว่าจะเป็นนิวเจน บ่ว่าที่จะกำลังก้าวย่างนำก้นมานะคะ พี่น้อง ตอนนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่อยู่ในระหว่างที่จั่งอีหล่าน้อย หรือว่าจั่งคนดัง จะต้องดูแลปกป้องเจ้าของให้ดีที่สุดนะคะ พี่น้อง เพื่อที่จะอยู่ในความดังแบบยาวๆ พี่น้อง อีหลี ตรงนี้แอดเพนเองยังเห็นว่าอีหล่าน้อยยังทำตัวเป็นปกตินะคะ พี่น้อง บ่ว่าจะเป็นพ่อๆ แม่ๆ FC เข้ามาหานี่ก็ชื่นชมยินดี ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ พี่น้อง พร้อมกันนี้ก็ต้อนรับขับสู่พ่อๆ แม่ๆ แบบกันเองนะคะ อีหล่าน้อยเฮ็ดแบบนี้มาโดยตลอดนะคะ เรื่องราวของ คาดการณ์นะคะ พี่น้องว่าวัยนี้นะคะ พี่น้อง ยิ่งกำลังดังแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ บอกเลยว่าเรื่องราวของผู้สอนร่อนทรายนี่คงจะบ่มีโอกาสได้คิดดอกนะคะ เป็นไปได้ก็คือให้อยู่กับพ่อๆ แม่ๆ FC นานๆ นะคะ พี่น้อง พุ้นละฮอดเวลาอันสำคัญอันเหมาะสมพุ้นละจั่งค่อยว่านะคะ พี่น้อง สิ่งเหล่านี้บ่อยากให้น้องได้ บ่อยากให้คนดังนะคะ พี่น้อง สำหรับคนดังถ้าจิตใจบ่อยู่กับเนื้อกับตัวนี่ก็สิเป็นอีกมุมหนึ่งแบบหนึ่งเด้ แม่นบ่ล่ะ แต่สำหรับอีหล่าน้อยเฮาบอกว่าทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมนะคะ พี่น้อง บอกว่าให้ความสำคัญกับพ่อๆ แม่ๆ FC สู่ผู้สู่คนนะคะ พี่น้อง ยังร่าเริงเบิกบานเหมือนเดิม นี่คือสิ่งที่แอดเพนเห็น พ่อๆ แม่ๆ เห็นนะคะ พี่น้อง และแน่นอนบางคนศรัทธา ศรัทธาในความเป็นอีหล่าน้อย ศรัทธาในสิ่งที่มองบ่เห็นที่อยู่กับอีหล่าน้อยด้วยซ้ำนะคะ พี่น้องเนาะ เอาตามนั้นให้เป็นที่ฮักที่แพงของพ่อๆ แม่ๆ FC ตลอดไปก็แล้วกันนะคะ เฮงๆ ปังๆ สู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เป็นมื้อหมาน มื้อนี้เป็นมื้อเฮงเด้อ วันที่ 16 ธันวาคมนะคะ พี่น้อง ขอบคุณสู่ผู้สู่คนนะคะ พี่น้องที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามนำ ท่านใดยังบ่กดติดตาม ฝากกดติดตามนำแน่นะคะ หากท่านใดอยากจะแสดงความคิดเห็นก็แสดงความคิดเห็นเข้ามาได้เด้อจ้าเด้อ ส่วนท้ายคลิปบอสโจกับอีหล่าน้อยได้ฝากช่องกับแอดเพน ขอบคุณในความกรุณาของเพิ่นนะคะ พี่น้อง เฮงๆ ปังๆ สู่ผู้สู่คน ช่วยติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน ABJ นี่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยจ้า
แฟนๆ ติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ ABC ABC โอ้ ABC ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ